ฮัลโหลโอเคครับ เพื่อนครับหัวหน้า หัวหน้าครับมีอะไรให้ช่วยเปล่าครับ ไม่มีไม่มีโอเค หัวหน้าครับ ผมเจออะไรกันก็ไม่รู้ครับอยู่ตรงนั้นครับ นั่นเหรอตรงพุ่มไม้ พุ่มไม้ตรงนั้น จะไปมีอะไรก็แค่ ต้นไม้ใบหญ้าธรรมดา ไม่มีอะไร ผมรู้สึกเหมือนมันขยับครับหัวหน้า งั้นเหรอ น่าสงสัยอยู่นะ น่าสงสัยอยู่นะเพื่อน โอเค เพื่อน แล้วเหมือนอะไรตรงพุ่มไม้ตรงนั้นน่ะ มันขยับ นะ อาจจะมีศัตรูก็ได้นะ หัวหน้าครับหัวหน้า บอกไง ผมเจอเหมือนเป็นคนครับ นั่นน่ะเหรอ มันก็แค่ไม้ มันคืออะไรล่ะ ไม่เห็นมีเลยเลย เราฉันว่านะมันก็ดูเหมือนร่างคนจริงๆอะ ใช่ครับหัวหน้า ตรงนั้นเหมือนมีคนมองหน้าผมอยู่เลยอ่ะ อ้าว ตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะ เราไม่รู้เหมือนกันเลย ตุ้ม เอ้ย อ้า เอ้ย ไม่ หัวหน้าฝากลูกเมียผมด้วยอ่ะ หัวหน้ามันมีคนถือบาซูก้า ตรุมตรุมตุ้มตุ้ม เออ ยิงเร็วตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้มปังปังปังตุรุมปังปัง ตุรุมปังปังตุรุม ตุ้ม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  ฆ่าคนซุ่มยิงได้แล้ว แล้วครับหัวหน้าผมกำลังยิงอยู่ ตุรุมตุรุมเงี้ยว เอ้ยเร็วยิงตุรุม มันอยู่ไหนเร็ว มันอยู่ไหนเร็วยิงตุ้มตุ้มตุ้ม เร็วเร็วไปเร็ว เฮ้ยเร็วกันดิ ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม ปังปังปัง ตุ้ม เราชนะแล้วไปดูคนปืนคนเกิด จะไม่ไหวแล้ว ไม่นะ สงครามคือสิ่งที่โหดร้าย